ชาวนาสมัยสุโขทัยที่ต้อง เช่า ทั้งนา ควายและเครื่องมือการเกษตร ชาวนาสมัยสุโขทัยหรือช่วงเวลาในอดีตอื่นๆที่อาจคิดกันว่าเป็นคืนวันแสนสุข ทำมาหากินง่ายที่เรียกว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เพราะบ้านเมืองมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ประชากรน้อยแต่เอาเข้าจริงพอเป็น อาชีพ ไม่มีอะไรง่ายไม่ว่าช่วงเวลาใด ชาวนาสมัยสุโขทัยจำนวนไม่น้อยจึงต้องเช่าที่นา เช่าวัวควาย เช่าเครื่องมือการเกษตรเป็นไปได้ว่าจำนวนชาวนาที่ต้องเช่าก็คงไม่น้อยทีเดียว จึงมีการระบุไว้ในข้อกฎหมายซึ่งในเวลานั้นเรียกว่า กฎหมายมังรายศาสตร์ กฎหมายมังรายศาสตร์มีการบันทึกหลักเกณฑ์ในการเช่าและการชำระค่าเช่าไว้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างผู้เป็นเจ้าของทรัพย์ที่ให้เช่ากับชาวนาผู้เช่าและทางการในการตัดสินหากเกิดข้อขัดแย้งขึ้นบางส่วนของกฎหมายมังรายศาสตร์กล่าวถึง หลักเกณฑ์การเช่าพอสรุปได้ดังนี้ หลักเกณฑ์การเช่านาการเช่านาจ่ายค่าเช่าเป็นข้าวเปลือก เมื่อนวดข้าวแล้วให้คืนข้าวปลูกไปให้ฝ่ายที่ออกข้าวปลูก ข้าวที่เหลือจึงจ่ายให้เจ้าของที่นา และผู้เช่าตามที่ตกลงกันกรณีการไปทำนาบุคคลอื่นโดยไม่ได้ตกลงเรื่องค่าเช่าต้องจ่ายค่าเช่านาเมื่อต้นข้าวโตขนาดปกติไม่ขาดครึ่งหนึ่ง ที่เหลือจ่ายเมื่อข้าวสุก หากมีผู้เช่าใหม่จะมาขอเช่านาในนาที่มีผู้เช่าเดิมอยู่แล้วโดยจะจ่ายค่านาให้มากกว่าผู้เช่าคนเดิม ให้ผู้เช่าเดิมมีสิทธิเช่าต่อไปตามราคาเดิม อย่าปล่อยให้เจ้าของนาตัดสินเท่าหากปล่อยไป ผู้เช่า ผู้มั่งมีย่อมมาจะขึ้นราคาค่าเช่าแก่เจ้าของนา เท่าหากชนะก็จะเอานาไปทำจัดว่าไม่ชอบธรรม เจ้าของนาจะเอานาคืนได้ก็ต่อเมื่อ ผู้เช่าจ่ายค่าเช่าไม่ครบ จ่ายล่าช้าหรือปล่อยที่นาทิ้งร้างบางส่วน หรือทั้งหมดโดยไม่มีเหตุผลและไม่บอกให้เจ้าของนาทราบหากผู้เช่าเก็บนาไว้จะต้องจ่ายค่าเช่าเป็นสองเท่า หากผู้เช่าล้มคันนาเดิมบางส่วนเพื่อให้แปลงนาแต่ละแปลงใหญ่ขึ้น หรือผู้เช่าไปซอยแปลงนาให้เล็กลง เมื่อผู้เช่าเลิกเช่าต่อจะต้องจัดคันนาให้ขนาดของแปลงนาเหมือนเดิม ส่วนหลักเกณฑ์ในการเช่าวัว ควายมีกล่าวไว้ว่าค่าเช่าวัวที่ฝึกมาดีแล้วตัวละสิบสองเงินส่วนควายจะอยู่ที่หนึ่งสามเงินหากเป็นวัวที่เพิ่งฝึกใหม่ตัวละสิบเอ็ดเงินควายจะอยู่ที่ตัวละสิบสองเงิน ราคาในสมัยพระเจ้ามังราย ผู้เช่าวัว ควายต้องรับผิดชอบวัว ควายที่เช่าไปไม่ให้สูญหาย ล้มตายหากวัว ควายสูญหายเพราะถูกโจรปล้นไปก็ดีหรืออดตาย ให้ผู้เช่าจ่ายค่าตัววัว ควายให้เจ้าของและยังต้องจ่ายค่าเช่าตามที่ตกลงกันไว้ด้วย แต่ก็มีข้อยกเว้นเช่นกรณีที่เช่าไปยังไม่ทันได้ทำนาเลย วัวควายเกิดตายด้วยโรคผู้เช่าไม่ต้องจ่ายค่าเช่าแต่ต้องจ่ายค่าวัว ควายครึ่งหนึ่งของราคาวัวควายนั้น ที่แปลกคือหากวัว ควายที่เช่าไปป่วยผู้เช่าต้องบอกเจ้าของวัว ควายและทำการรักษาแต่ว่าวัว ควายยังล้มตายผู้เช่าไม่ต้องชดใช้ค่าวัว ควายด้วยเหตุผลว่ามันตายด้วยกรรมของมันเองแม้มันอยู่กับเจ้าของในวันนั้นก็ย่อมมาจะตายแล การเช่าเครื่องมือการเกษตรในกฎหมายระบุว่าผู้ใดเช่าคราด เผือ ไถ พอลัว หลัว เสียม จอบ จก เกวียน มีด หลุก รหัสวิดน้ำ เครื่องการเกษตรคงมีมากกว่าแต่กฎหมายมิได้ระบุไว้เพราะเป็นของที่มีค่าไม่มากเมื่อเอาไปใช้งานไปทำไร่สวนนารักษาของไม่ดีทำให้ของเสียหายต้องทำหรือหาของมาชดใช้หรือมิฉะนั้นต้องจ่ายค่าสิ่งของนั้นตามราคาตลาด หากโจรลักไปจับโจรได้ให้ปรับไหมเก้าเท่า ชาวนาไม่ว่ายุคไหนก็ทรหดในปัจจุบันเช่าที่เช่ารถไถในอดีตก็เช่านาเช่าควาย